ไปเอาเงินพอผมจ้ะ
ได้บ่
เอาเลย เอาเลย ได้หรือยังครับนี่
ยัง 78 ครับ 78 ครับ 78 นี่ 78 นี่
ไหลเลย ติดตามแบบเนี้ย
โอ้ย ติดตามโดนนี่
โอ้ย ไหล ไม่ไหล
เบิ่ง ไหลมากหน่อยส่ำใด กดติดตาม
เปิดแล้ว
บ่ไหล ชิงติดเลย บ่ไหลครับ ชิงติดเลย
บ่ไหล บ่ไหล บ่มีไหลแบบนี้ ตั้งตัวแล้ว เรียบร้อย เดิน เดิน เรียบร้อย นี่เราลงไปแล้วดี โอ้ย
สุดยอดของพ่อ